สวัสดีครับ วันนี้นะก็อยู่กับเกม Tales of Crown นะครับ หรือนิทานแห่งมงกุฎนะครับในชื่อไทยนะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นแนว idle นั่นเองนะครับ เป็นแบบ idle นะครับที่เราสามารถ พัฒนาได้อย่างอิสระนะครับ นี่นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ จนเวล441นะครับ ก็เวลมันน่าจะไปเรื่อยๆนะครับ เวลน่าจะไปเรื่อยๆก็ผมไปดูในการสนทนานะ มีคนหนึ่งนะครับเขา เวลเยอะมาก <laughs> ประมาณ 3,000 คือผมว่าเวลมันน่าจะไปเรื่อยๆเกมนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็จะมีอันแรกก็จะเป็น ภารกิจนะครับ ตรงคำว่าอัญเชิญนะครับ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อน อาจจะดังจนไม่ได้ยินเสียง นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีข้างบนนะครับเป็นภารกิจนะครับนี่ความท้าทายในแต่ละวันนะครับ นี่ครับ skill นะครับ skill ตอนนี้มี unlock นะครับ unlock ทั้งหมด4อันนะครับ อันนี้ก็ ต้องเคลียร์ด่านนะครับ 3-3-50 อันนี้ก็ 7-50 นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill นั่นเองนะครับ มันก็จะมีระบบ auto นะครับ ก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็ตั้ง auto เป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็มาแล้วครับ ก็คือให้มันสู้เองนั่นเองนะครับให้สัตว์เลี้ยงเราสู้เอง นะครับ ก็จะมีหลายอย่างอันเป็นจุดแดงๆนี่ก็คือเรากดเข้าไปได้นะครับ มันก็จะมีอะไรให้เราทำนั่นแหละ นี่นะก็จะมีการแจก ชิปนะครับในการอัญเชิญฮีโร่นะครับ อันนี้ก็อัญเชิญ skill ถ้าเรามี ดาวเยอะนะครับ ดาวเยอะแล้วก็มาสุ่มตรงนี้ได้ อันนี้ก็300 ครั้งใช้ดาวอยู่ทั้งหมด 30,000 นะครับ ผมก็พออยู่นะครับ เมื่อกี้ผมได้ทองใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ได้ทอง เดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้อัญเชิญอาวุธนะครับ อัญเชิญอาวุธ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้นะ เดี๋ยว มันได้หนังสือตัวนั้นนี่ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ quest เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ คือมันเล่นดีนะครับ เกมนี้นะครับ เราสามารถปรับกราฟิกได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าการตั้งค่ารูปเฟืองครับ รูปเฟืองนะครับ นี่นะครับ กราฟิกนะครับ ตั้งได้ตั้งแต่ต่ำกลางสูงนะครับ แล้วก็อัตราเฟรมตั้งแต่ 30 45 60 นะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ดูผมจะตั้งระดับสูงสุดให้ดูครับ สูงสุด ปุ๊บ สูงสุดตัว2มันก็ตั้งได้นะครับ เห็นไหมภาพโคตรสวย นู่นครับสวยแบบสุดยอดมากแต่ว่า ตั้งเยอะนะครับมันก็จะเปลืองแบตแล้วก็ทำให้เครื่องร้อนไวนะครับตามที่มันระบุไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับมีสิทธิ์หลุด นะเพราะว่าอัดคลิปอยู่มีสิทธิ์หลุดแน่นอนว่าอัตรา กราฟิกสูงนั่นเองนะครับ ผมจะตั้งไว้ต่ำ ระดับกลางก็ตั้งได้นี่ อัตราเฟรมก็เนี่ยอาจทำให้เกิดความร้อนได้นี่ ลองระดับกลางดูระดับกลางทั้งสอง เห็นไหมครับเมื่อกี้ภาพเนียนใช่ไหมนี่มาดูที่อาวุธ ที่รองเท้าที่มันใส่ตอนเนี้ยมันเหมือนจะเป็นระดับกลางนะครับ การแสดงผลระดับกลางนะครับ ระดับสูงเมื่อกี้เนียนมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูระดับสูงใหม่ ระดับสูงเมื่อกี้เนียนมากเลยนะ เห็นไหมเนียนมากครับภาพเนียนมากสวยมาก พอปรับลงระดับกลางนี่ก็เริ่มจะไม่สวยแล้ว ระดับกลาง ดูลองปรับไประดับต่ำทีนี้ครับระดับต่ำ ปึ๊บปรับนี่เห็นไหม ภาพก็จะ ระดับต่ำมาแหละแต่ว่าผมว่ามันยังสวยอยู่ไหมเห็นไหมยังสวยอยู่นะ ยังสวยอยู่นี่ นะครับ นี่ก็คือเราสามารถตั้ง แบบที่ตัวเองต้องการได้นะครับเกมเนี่ย คือเป็น idle เราแค่อัปเกรด ให้ฮีโร่เนี่ยมันก็จะมี อะไรขึ้นมาแนะนำเรานะครับ ก็ เติมเงิน400กว่าบาทก็จะได้ อาวุธพวกนี้มานะครับถ้าใครสายเติมก็จัดเลยนะครับ จัดเลยถ้าใครเติมนะครับแต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าสายฟรีเล่นได้ครับเพราะว่ามันไม่อะไรเยอะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ มันก็แค่ให้เราอัปเดต ฮีโร่แล้วก็เปิด skill นะครับแต่ถ้าใครอยากไปไวๆอ่ะต้องเติม อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง ไข่ก็จะปลดล็อกทีละสอง นี่เราก็กดเรื่อยๆครับ นี่เราก็กดฟักหรือไข่ก็ได้นะครับ ฟักก่อนดูได้อะไรอันนี้ได้อะไรเนี่ย อันนี้ น่าจะระดับไหนไม่รู้ต้องไปดูข้างในฟัก มันจะสุ่มเลยนะว่าเราได้ฮีโร่ระดับ SSR นั่นเองนะครับ นี่นะไปที่คำว่าจากการพูดนะครับ สีชมพูนะครับก็คือระดับ S ระดับ D นี่พูดระดับไหมพูดชั้นสูงนะครับ สีชมพูนะครับ พูดชั้นสูงถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยพูดชั้นต่ำนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีพูดชั้นสูงอยู่2ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เบสนะครับเบสที่ใช้ เป็นธาตุไฟนะครับนี่พุ่งใส่ศัตรูพร้อมกับสร้างเปลวไฟในตำแหน่งที่ผ่าน และสร้างความเสียหาย 25% ทุก 0.5 วินาที โดยเปลวไฟคงอยู่เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับดูตัวนี้ดูตัวนี้มันชื่ออะไรมูมูนะครับ ชื่ออย่างน่ารักเลยมูมูนะครับดูอันบอกว่าเข้าไปใกล้พายและมอบเอฟเฟกต์ เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับฮีโร่ของเรา แล้วก็เพิ่มความเร็ว skill โดยเอฟเฟกต์เดี๋ยวตัวนี้น่าลองเนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปก่อนลบออก เอามูไปแทน มูเขาท่าอยู่เพราะว่ามัน เพิ่มอันนี้ก็จ่ายเงินซื้อตั๋วเนี่ย ซื้อตั๋วพวกนี้จ่ายเงินครับ นี่นะ ก็กากบาทออกครับดูครับโมโม่ทำยังไงครับ ไอ้โมโม่มาแล้ว เอฟเฟกต์มัน มันเป็นตัว support เนาะนี่โมโม่ มันจะ support ให้กับฮีโร่ เห็นไหมเห็นไหมมันเพิ่มพลังเพิ่ม heal ให้ด้วยนั่นนะมัน heal ให้ ฮีโร่ของเรา เห็นไหมแสงเขียวมันขึ้นในตัวของเรา ตัวนี้มันดีเนาะดีกว่าตัวไฟอยู่ ตัวไฟนี่เมื่อกี้เนี่ยมันก็คือมันช่วยเราตี แต่ตัวเนี้ยเป็นตัว support ให้เรา เสร็จแล้วครับ quest ครับ นี่ครับ ก็จะมีข้างล่างเป็นรูปหัวคนก็คือเป็นตัวเรานะครับ ก็จะมีการอัพตั้งแต่ นี่ครับพลังนะครับพลังโจมตีพลังชีวิตฟื้นฟูพลังชีวิต อัตรา critical เพิ่มความเสียหาย critical mana สูงสุดฟื้นฟู mana ตรงเป้าหลบหลีกนะครับก็อัพไปเรื่อยครับมันจะปลดล็อกไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็ทีละ10ครับอัพทีละ10นี่ครับถ้าอันไหนจะปลดล็อกมันจะให้เราอัพอันแรกนะครับ เราต้องไปดูว่าอันเนี้ยมันต้องการเท่าไหร่เนี่ยมันบอกว่า เราต้องอัพโจมตีให้ถึงเลเวล 3,000 เพื่อ unlock เจาะทะลวงนะครับ ตอนนี้เลเวล 1,000 นะครับต้องการเลเวลอีก 2,000 นั่นเองนะครับเพื่อ ปลดล็อกตัวนี้นะครับปลดล็อกตัวนี้ เจาะทะลวงนะครับนี่มันก็จะมี จะปลดล็อกอยู่2อัน ปลดล็อกป้องกันกับเจาะทะลวงนะครับ นะครับนี่ก็ มันนี้ก็อัพทีละ10นั่นเองนะครับเดี๋ยว ผมจะอัพ ตัวที่นี้หลบหลีกมันน้อยอยู่ หลบหลีก เอาสักอยู่200ถึงไหมเงินพอหรือเปล่า กดแช่ได้นะ ได้ครับ200พอดี206นะครับ แล้วก็เห็นจุดแดงๆไหมพัฒนาด้วยคุณสมบัติปึ๊บนี่ครับคุณสมบัติโอ้ข้างล่างเลยอัพปลดล็อกแล้วครับ ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้มัน ได้300กัน ค่อยไปปลดของเรา ต้องรอครั้งต่อไปครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เอาคุณสมบัติปลดล็อกแล้วมาอีกแล้วครับมาไวนะครับคุณสมบัตินะครับ มันก็นี่แหละมันก็เป็น idle เนาะไปเรื่อยๆนะครับปล่อยไว้ไม่นานหรอกมันก็จะ มานั่นเองอันนี้ skill นะครับ skill ก็อัปเดตได้ครับอัปเกรดเวลนะครับ level skill นะครับ skill เราสามารถปรับแต่งได้นะครับใส่ตัวที่เราต้องการนะครับอันนี้ได้มาใหม่หรือเปล่าเราดูอันนี้คืออะไร โอ้อลังการ ระดับวีรชนเห็นไหมเนี่ยระดับสูงสุดแล้วเนี่ยอันนี้คือโหดนะครับระดับวีรชน ที่ผมหามามันก็ไม่ถึงนะอันนี้ก็วีรชนอยู่ ส่วนมากจะเป็นระดับนี้หายากเนี่ย มีวีรชนนี่โหดนะครับอันนี้ระดับไหนเนี่ย นี่ระดับเทวตำนาน เทวตำนานอันนี้วีรชนเทวตำนานนี่จะขวสูงกว่าเนาะ ดูตำแหน่งที่มันอยู่นะเทวอันเนี้ยเทวตำนานเนี่ยน่าจะสูงกว่า วีรชน เดี๋ยวมันมีอันหนึ่งที่มัน อันนี้ไม่ได้บวกใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ใส่ครับ ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวมันจะเอาออกมันจะเอาแต่ ระดับสูงๆใส่นะครับเดี๋ยวจะเอาวีรชนไว้ที่อันแรกนะครับ ลบทิ้งหมดเลยครับ ลบทิ้งหมดเลย เอาเปลวเพลิงไว้อันแรกครับ เอาฟ้าแลบอันที่สองครับ เอารวมกำลังฟันอันที่สาม ก็จะมีไฟใช่ไหมมีธาตุไฟ อันนี้ธาตุอะไรเนี่ยธาตุแสง ธาตุน้ำ แสงธาตุน้ำอันนี้น่าจะธาตุลม ธาตุลม กระโดดฟันในธาตุลม อันนี้ธาตุอะไรธาตุดิน เอาธาตุดินดีกว่าเนาะ ธาตุดินใส่ปั๊บ ปึ๊บนี่ครบแล้วครับ ไปดูครับไปดู skill ครับที่นี้ อันแรกครับโอ้โหอันที่สองโอ้โห อันที่สามครับบอมโอ้โห อันที่สี่ครับนี่บุ่ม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  ต้องไป ดูตัวนั้นก่อน ต้องไปตั้งแล้วนะเพราะว่า skill มัน เห็นไหมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลองเอาระดับกลาง ระดับกลาง นี่ครับ นี่มาแล้วให้เติมกันขึ้นมาอีกแล้ว มาดูครับมาดู ว่า ไอ้พายไม่อยากจะเชื่อเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหดู skill ครับโอ้โห skill สองฟ้าผ่า skill สามฟาดน้ำแข็ง skill สี่ ยิงลูกหิน skill แรกนี่จะเป็น ไฟเพลิงเนาะเป็นอินทรีเพลิงใช่ไหม skill แรกเป็นอินทรีเพลิงเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ ผมใช้ skill สามก่อนเลย อันนี้ skill แรกเนี่ยมังกรเพลิง จบด่าน ดูใช้ skill แรกก่อน skill เพลิงครับบ่มโอ้โหสวยมากครับ skill สองครับ skill สาม บ่ม skill สี่ลูกเพลิงครับ โอ้โห ยิ่งเวลสูงนะครับยิ่งปลดล็อก skill สวยนะครับ skill ก็ ดูภาพมันสวยมากนะเกมนี้ เราสามารถเปิดโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นทั้งวันได้ ไม่ต้องทำอะไรเปิดไว้อย่างนี้เลยให้มันไปอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็เราแค่มาเพิ่มพลังให้มันก็นี่แหละรูปคน ก็มาเพิ่มอะไรต่างๆให้มัน หรือไปที่ไม้เท้าก็เป็น skill กิวแล้วก็จะมีเกาะเป็นเสื้อผ้า สวมใส่นี่อาวุธระดับสูงแล้ว อุปกรณ์ก็จะเป็นอาวุธพวกนี้ อันนี้สูงสุดแล้วเนี่ย เอฟเฟกต์ที่ติดตั้ง นี่ก็โปรไฟล์ของเราครับ โปรไฟล์ก็จะมีชุดต่างๆ นี่ ก็จะมีรูปดาบ เอาดาบไหน มีให้เลือกนะครับ แต่แน่นอนว่าเอาสูงสุดดีที่สุดแล้ว นี่ครับอันนี้ดูรายละเอียด ของเราว่าเราอยู่ที่ไหนชั้นที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะบอกคุณสมบัติของเรานะครับ preset เนี่ย preset นี่ preset มีอะไรบ้างมีอุปกรณ์ใส่ร่วมนี่ มีพูดตรงตัวเครื่องประดับยังไม่มีอะไรสักอย่าง skill ก็ปลดล็อกแล้ว4อันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็บาดออกนะครับ ก็จะมีตรงนี้นาฬิกาปลุกตรงนี้ก็จะเป็นพูดนั่นเองภารกิจ ก็ให้ซื้อตั๋วอย่างเดียวซื้อเงิน จากการพูดนี่พูดสามารถใส่ได้2ตัวครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนั้นมาใส่ ตัวนี้ ปึ๊บนี่เลย สามารถใส่พูดได้2ตัวแล้วครับ เดี๋ยว auto พูดก่อนปึ๊บ auto พูดแล้ว มาทั้ง2ตัว ทีนี้หมุนไม่ปุ้ยครับ <laughs> พูด2ตัวตัวหนึ่ง heal ตัวหนึ่ง เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งก็เป็นสายบู๊เหมือนกับ ฮีโร่ของเรานะครับ โอ้ครับ โอ้โหอย่างมันครับปุ๊บปั๊บ skill สวยนะออกแบบได้ดีมากเกมนี้นะ เป็นเกม idle ที่ผมลองมาก็คือเกมนี้ดีที่สุดนะครับ คือมันสามารถปรับแต่งได้ในแบบของเรานะครับ ปรับแต่งการเล่นในแบบของเราเลยนะครับ อยากได้กราฟิกสวยก็แค่ปรับนะครับบางเกมที่ปรับไม่ได้นะก็คือตายตัวเลย กราฟิกตายตัว อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็เป็นภาษาไทยนะเกมนี้นะ เป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายนะครับถ้าใครที่ ชอบแบบเล่นเกมที่เป็นภาษาไทยก็สบายครับเกมนี้ นะครับ มันก็จะมีโหมดเดียวนะโหมดเนื้อเรื่องนะครับ โหมดเนื้อเรื่อง ร้านค้าก็จะเป็นพวกนี้แหละให้ซื้อ นะครับ จะเป็นพวกอัญเชิญ ในตาอัญเชิญก็จะมีของให้ฟรี อันนี้ก็จะปลดล็อกในอีก skill แล้วเนี่ย เราจะได้ skill นี้มาในอีก5วัน11ชั่วโมงก็คืออัญเชิญ fix up หมุนตัว triple อันนี้เท่ ใช่ไหม skill หมุนทีเดียวโอ้โหโดนหลายตัวเลย เท่มากครับ skill นี้แต่ว่านี่มัน จะมีการปลดล็อก ต้องทำภารกิจถึงจะได้นะ ถ้ามันให้เติมเงินเนี่ยผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ นะครับถ้ามันให้เล่นกิจกรรมแบบเรื่อยๆสู้แข่งขันไปเรื่อยอันนั้นผมว่าได้นะแต่ถ้าให้เติมเงินเมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้ไม่มีทางได้ ว่าเกมไหนที่เล่นง่ายๆเงี้ยผมจะไม่เติมนะครับ เกมไหนจะเล่นง่ายๆ ภารกิจก็ปลดล็อกนะครับ เพชรนะได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่าย ใบไม้ก็จะเป็นภารกิจ ที่เราทำผ่านแล้ว นี่นะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากได้เกมแนว Idle นะครับที่กราฟิกสวยแล้วก็ปรับแต่งได้อย่างอิสระนะครับผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับต้องมีติดเครื่องไว้แล้วนะครับห้ามพลาด นี่นะครับ ดูครับ skill บับบับบับ บุม โอ้โห บุมโอ้โห นี่ทำอะไรก็เล่นได้เราทำงานหรือกำลังแกะเมล็ดอะไรหรือกำลังกินข้าว เปิดทิ้งได้เลยครับเกมนี้ <laughs> เปิดทิ้งได้เลย นะครับ ดูผมเวลเท่าไหร่ละ442ผมชอบ skill แรกครับ ชอบ skill แรก skill เพลิง skill ไฟธาตุไฟ ผมโอ้โหสวย skill นี้ก็เท่นะ skill 2 skill 3ก็เป็นน้ำแข็ง skill 4ก็เป็น ก้อนหินแบบ มันฟันแบบ มันชาร์จพลังแล้วก้อนหินก็ลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมาใส่ศัตรู นะอันที่4แล้วผมว่านะประมาณนั้นแหละ ก็ยังไงก็ลองไปหาโหลดดูนะครับเกมนี้นะครับเกมก็ อะไรนะนักรบแห่งมงกุฎใช่ไหมชื่อมัน นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นชื่อใต้คลิปเลยนะครับชื่อคลิปเลยนะครับชื่อเกมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ preview จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ